เห็นมีแต่เรื่องวุ่นวุ่น
ฟังกันต่อไป
ขาดความสมดุล ยังกรุ่นครุ่นคิดในใจ คนที่ร่ำรวย ก็รวยเสียจนมากมาย
ไหนดูดิ
ที่จนก็จนเข็นใจ ตะกายหาที่พักพิง
เพลงนี้สนับสนุนโดยต้นเงินฟาร์มขนอม
โลกนี้หาความพอดีไม่ได้ โลกสร้างให้ชาย ทำไมมีน้อยกว่าหญิง โลกช่างทารุณขาดความสมดุลจริงๆสร้างชายมาน้อยกว่าหญิง แล้วหญิงที่เหลือทำไง
เลี้ยงหลานฟังเพลง
เธอต้องอยู่อย่างคนไร้คู
จากจินต่นาการของอาจารย์ตุ้มนพพล
ถ้าไม่เป็นชู้แล้วเธอจะคู่กับใคร ผู้ชายมีน้อย
ดูลูก
ไม่พอเป็นคู่ชู
ชิคกี้
ใจ โลกสร้างมาเพื่ออะไร
ชิคกี้
ตั้งใจ
Apa?
ให้หญิงต้องมอง
Apa?
โลกนี้ให้ความพอดีก็ได้
Apa?
ต้องสร้างให้ชายนั้นมีหญิงได้ถึงสอง หญิงจะไม่เหลือในเมื่อหญิงมีคู่ครองโลกนี้จะได้สมปอง ได้ครองรักที่สม
ท่านปวดเมื่อยนะครับ ปวดเมื่อยแขนคูดปวดเมื่อยขาปวดเมื่อยน่องไปเลย ร้านนวดสปาชาย
โอ้โอ้โอ้
สามแยกกุนควรสุราษฎร์ธานี โดยเดลี่รัชกูล ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าเฮ้ย ขยำขยำที่ไหนหายปวดที่นั่น
เธอต้องอยู่อย่างคนไร้คู่ ถ้าไม่เป็นชู้ แล้วเธอจะคู่กับใคร
แล้วเธอจะคู่กับ ผู้ชายมีน้อย
ผู้ชายมีน้อย ไม่พอเป็นคู่ชู
ที่เธอ ใจ
ใจ โลกสร้างมาเพื่ออะไร ตั้งใจให้หญิงต้องมอง
เออเออเออหล่นหล่นหล่น
นี้ให้คว
โอ้หล่นแล้วหล่น
มพอดีก็ได
ดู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 โอ้หล่นเลย
โลกไม่สมดุลครับบทเพลงเพลงนี้
สร้างให้ชายนั้นมีหญิงได้ถึงสอง หญิงจะไม่เหลือในเมื่อหญิงมีคู่ครองโลกนี้จะได้สมปอง
นั่งฟังเขาจัดรายการเล่นๆนะคะ เลี้ยงหลาน
ได้ครองรักที่สมดุล
ตัดผมสั้น
และผมโลกไม่สมดุล
ระวังตก
หญิงมีมากกว่าชาย สรุปแล้วชายต้องมี มีน้องมีเมียมากๆ <laughs> โดยจินตนาการของอาจารย์ตุ้มนพลครับผม โดยต้นเงินฟาร์ม
เอ้ยไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่กัดไม่กัดไม่กัด
วงลำพูรัชโกรัตเตือนแฟนที่โชว์ สร้างสรรค์สร้างสรรค์ ฟังกันต่อไปจาก